เนี่ยพี่แล้วพี่ก็รอความ บันเทิง เราไม่เจอห้องมืด
ว้าย
ตามผมมา เอาอยู่เลย นี่แกล้งเปล่าพี่ถามจริง
แถมแถ
โอ
มมึงเป็นใคร
้
กูต้องทำอะไร มันได้รหัสมา
อ๋อ มันอะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้เลขโรมัน
อย่างแรกอ้ออากาบาทพี่กากบาทสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรอย่าง พี่ต้องหาหนังสือ มีหนังสือทั้งหมดห้าเล่ม
ห้าเล่มเหรอ
น่าจะห้าเล่มอ่าห้าเล่มเลยพี่ใช่หนังสือห้าเล่มสัญลักษณ์ตัว X มันคือแถวแรกสี่เหลี่ยมแถวสองหกเหลี่ยมแถวสามสี่เหลี่ยมไอ้ยสามเหลี่ยมแถวสี่แล้วก็
ว้ายตายแล้วตะที
สี่เหลี่ยมมากเลยพี่เออนี่ไง
เลขห้ารูปดาว เลขสาม เลขสอง
รอบนี้สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมเจ็ด
นี่ไง
ได้ x ห้า
เยี่ยมมากพี่สวยไป ห้าสองสี่เจ็ด
ห้าสอง สี่ เจ็ดแล้วเลขสุดท้ายอ่ะ
ไม่รู้อะ
อ่ะหนึ่ง ไม่ล็อก ไม่เปิด
เปิดแล้วพี่
ไม่เปิดแล้ว มั่วถูกโอ้ โอ้
ไม่พี่ผมไม่น่าเจอหรอกพี่เพราะ
โอ้
หึ
โอ้
พี่โดนอะไรอะ
นี่นี่พี่จะเล่าให้ฟัง ต้องปิชแล้วก็กัด ปิชแล้วก็กัด ปิช
ผมว่ามันต้อง
อยู่ไหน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 
ผมว่าต้อง อะไรพี่อะไร
มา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 
มามา
มามามาตัวนี้แหละสนุกมามามา
ซ้ายขวา หาสี หาแสงสว่างที่เป็นสีฟ้าหาแสงสว่างที่เป็นสีฟ้า หาแสงสว่างที่เป็นสีฟ้า
มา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  เฮ้ยรอบนี้มากระดวงอ่ะเดินปุ๊บเจอเดินปุ๊บเจอ การประจนภัยแบบสี่คนโอ้รถบ้านกูโคตรแรงพร้อมกด E เข้าตู้
ไม่อย่ามอง มัน
You touch my ชาลาลานี่ไงสเต็ปเซียน
โอ้ซ้ายมือ ซ้ายมือขึ้นบันไดพี่
ไหนปิดปิดเหรอปิดเหรอจ้องหน้า
ไฟกระพริบ
ไหนจ้องหน้าอย่า
เฮ้ยพี่
เอา เอา
ผม
เอา เอา
พี่โทษทีว่ะผมผมไปไม่ถึง
โอเคเป็ดพี่จะใช้ lockpick ทั้งหมดที่มีเพื่อจบเกมนี้ เป็ดล็อกพร้อมกายพร้อมใจพร้อมอ้อไม่พร้อมเท่าไหร่
หยุดก่อนพี่
เฮ้ย
เอาเลี้ยวขวา
ไอ้สัส
เลี้ยวขวาพี่นั่นแหละตรงนี้ถูกแล้วโอเคนั่นแหละถูกตรงไป
ชิบหายแล้วไม่มีตู้ไม่มีตู้
พี่ ไป
ไม่มีตู้ไม่มีต
โอ้ย
ู้
พี่หนักไอ้เหี้ยผมมองไม่เห็น
ไม่มีตู้ไม่มีต
พี่ผมมองไม่เห็นู้
ไม่มีต
ลงไปพี่ตรงยาวู
้
มันไม่ใช่ดิไอ้นี่ไอ้นี่พี่โดนวาร์ป
ว้า
ไอ้เหี้ย
ไม่มีตู้
เมื่อกี้พี่โดนวาร์ปใช่ไหม
ใช่ว้าไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้เจ็ดเอ็ดว่ะ
เฮ้ยพี่อะไรอะ
อะไรอะ ของใหม่
เอ๊ะทำไมทำไมไฟมันกระพริบอะ
ของใหม่ ลองมาข้างนอก
พี่พี่เห็นดวงตาด้านข้างไหม
ข้างไหน
ผมว่าผมเห็นดวงตาอยู่อยู่หนึ่งดวง
โอ้ โอ้เหมือนจะมีลานบอสไฟจริงนะ
ผมว่าต้องต้องวิ่งรอบว่ะโอเคผมว่าเดินบอลไฟละ
อุ้ยอย่าทางเดินแบบนี้มันอะไรกันครับนี่
มีแค่ที่เดียวพี่คุณคุณ
หลอกหรือเปล่า
ผมว่าของจริงว้าย
เฮ้ย
สองรอบว่ะ
ว่ามันต้องว่ามันต้องไวกว่าเดิม ไม่ก็ยากยิ่งกว่า
อืม
เฮ้ยโหดิฟแทบไม่ทัน ชิบหายแล้วเป็ด
พี่จะตายเหรอ
เอ้ยยัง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  ยังยังยังได้อยู่
เดี๋ยวพี่
โอ้ย
ยังรออยู่ไหมพี่
พี่แตก
เที่ยว
พี่เหยียบไฟ กูจะกดสามสิบ Robux เก้าเก้า เป็ดจะเคลียร์แล้ว
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
โอ้
โอ้กูแตก
เอ๊ะ
อะไรเหรอ
ผมว่าความนั้นแปลกๆว่ะ
ทำไมวะ
ผมว่ามันต้องมีไม่ใช่ผ่านไปง่ายๆแน่พี่
คิดไปเองนะออกเลย เออ คาซิ
เย็ดแม่
มันกำลังมา มันเดินไปอีกตู้หนึ่ง มันจ้องอีกตู้อยู่ เป็ดไปอยู่หลังมึง เฮ้ยมันไม่ได้อยู่ห้องมันอยู่อีกห้องหนึ่ง เอาวะ
เฮ้ยไม่ง่ายเหรอแบบนี้เหรอออกไปง่ายเลยเหรอ
เอา เอาวะเอาวะ เอาวะ กดลิฟต์ กดลิฟต์
อย่าบอกว่าต้องพลังงาน พี่
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว วิ่งตามไปแล้ววิ่งตามไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
วิ่งตามไปแล้วเป็ดวิ่งตาม อ่ากูตาย
ไอ้เหี้ย
ฝากไปเล่าเรื่องราวของฉันด้วย
ผมจะเล่าเรื่องราวว่าพี่อะพี่แบกผมมาตลอด
อ่า
แต่พี่เดินมาตายด้วยกองไฟ
กูโดนไฟคอกตาย
พี่ประสบความสำเร็จแล้ววะ ชื่อพี่โอ้โหแบบมองแบบมองมาดูแล้วแบบพี่ผมคิดถึงพี่เสมอ โอ้ พี่ผมว่า
มึงต้องตายไปกับกู
อุ้ย
เป็ด
เหี้ยพี่
นี่จะปกป้องน้องเอง
To be continue อะ ดอ
ไฟน่ากลัวกว่าผีนะครับ
ชีด
โดนไฟคอกตาย เลือดพี่เหลือคิดเดียวด้วยนะ